ครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะเบนนะครับทำไปเรื่อยตกปลานะครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับเดี๋ยวผมพามา ยู แอล นะครับพวกกระสูบคลองก่อนนะครับ นี่เลยครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามา ยู แอล ก่อนครับ ก็เช้าวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับนี่ครับแดดกำลังออกเลยครับก็เดี๋ยวหาตีกระสูบนะครับในช่วงเช้านะครับไปก็เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับไป ครับเซตอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับก็จะเป็นคัน Major Craft นะครับ Troutino นะครับ แม็กหนึ่งถึงสี่นะครับ แม็กหนึ่งจุดห้าขีดสี่ปอนด์อ่านะครับ ประกบกับสเตลล่าเบอร์สามพันนะครับแล้วก็สาย ศูนย์จุดสี่ นะครับ ส่วนเหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับนี่ครับเป็นเหยื่อของ Major Craft นะครับ Paraworm นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับอันนี้ผมจะใส่เป็นหัว jig เล็กๆตีนะครับหัว jig ศูนย์จุดสี่ กรัมนะครับ เดี๋ยวมาลองตีดูครับเหยื่อตัวเล็กมากเลยครับนี่ครับประมาณกุ้งครับตัวประมาณลูกกุ้งครับตัวเล็กๆเดี๋ยวมาลองดูกับปลากระสูบนะครับคลองดำเนินนี้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลุยไปพร้อมๆกันเลยครับ พอดีเมื่อวานไปเซเว่นซีมาครับก็ เห็นเจ้าเหยื่อตัวนี้นะครับในมุมเหยื่อของเหยื่ออาจินะครับ เห็นน่าใช้ดีก็เลย อ่ะลองดู เพราะว่าผมเองก็ ชอบงาน ยู แอล อยู่แล้วนะ หลักๆนี่ผมเป็นคนที่ชอบแบบชอบตกงานปลาเล็กนะปลาใหญ่ไม่ค่อยเท่าไหร่ชอบแบบงาน ยู แอล งานปลาช่อนนะประมาณนี้ครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ นะครับเหยื่อ Major Craft นะครับ Paraworm นะครับ ซองหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ โอ้เหยื่อตัวนิดเดียวจริงๆครับ ผมใส่กับ grip เบอร์ศูนย์นะ grip เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ของดีคอยนะครับ ก็คือเบอร์ศูนย์นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเหยื่อรูดอีก หาหยอดหาตีตามข้างเสาแบบนี้ครับ ครับ อืมตามมากัด อืมตามมากัดเว้ย ช่วยไม่โดน อืมโดนแล้วนี่ ครับ กระสูบจุดครับ อ่า เหยื่อ major craft paraworm นะครับ โอ้ยหลุดพอดีเลย ยกตกยกตกโดนเลย เป็นกระสูบเล็กนะครับ เป็นกระสูบจุดนะครับ นี่เลยครับ กระสูบจุดนะครับกระสูบเล็กคลองดำเนิน กับเหยื่อ major craft paraworm นะครับนี่ ตัวจิ๋วๆเหยื่ออาจินะครับ ดูดเข้าไปปุ๊บหนึ่งโอเค ตัวนี้ไปเดี๋ยวปล่อยปลากันก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปปล่อยโยนไกลๆหน่อยนะเดี๋ยวฝูงแตกโอเคครับไป ฝูงมาอยู่ใกล้ๆครับไม่ต้องหย่อนไกลครับ อุ้ย อุ้ยนี่ครับโดนอีกตัวแล้วครับ นี่ครับ กินแบบ ยกๆแล้วก็ปล่อยตกลงไปครับ นี่ครับ นี่เลยเหยื่อ major craft paraworm นะครับ เป็นเหยื่องานอาจินะแต่ผมเอามาลองนะครับ ทดสอบตกแบบ นะครับงานกระสูบดูครับกัดดีนะ นี่เลยครับ เหยื่อ major craft paraworm นะครับตัวนี้ก็เป็นกระสูบขีดนะครับ ไซส์เล็ก
ให้แม่ตกแต่เช้าใช่
ได้ครับคุณป้า <laughs> ปลากระสูบเล็กปลากระสูบเล็ก <laughs> ปลาเล็ก <laughs> นี่ครับเป็นกระสูบขีดตัวเล็กนะครับ กัด major craft paraworm นะครับนี่ครับกับชุดเล็กๆแบบนี้นะครับตกสนุกนะครับ หนึ่งขีดสาม หนึ่งขีดสี่นะครับกับเหยื่อเล็กๆแบบนี้นะครับ major craft paraworm นะครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนแล้วเดี๋ยวเราตีกันต่อครับนี่ เคาะไม่กินครับต้องยกปล่อยตกครับ แล้วแต่แอคนะครับ ไปเดี๋ยวนี้เราโยนไว้ตรงนู้นครับเดี๋ยวฝูงแตกไป นี่โดนเลยโอ้โหนี่นี่มีไซส์ครับ อันนี้มีไซส์ครับ โอ้โหนี่ไซส์สวย นี่ ยก paraworm โดนเลยครับ อืมโอ้โหนี่ได้สู้ครับอันนี้ได้สู้ นี่เลยครับ โอ้ไซส์สามนิ้วเลยครับ เหยื่อ paraworm ติดเต็มๆเลยนะครับ โอ้เต็มขอบปากเลยครับ paraworm ครับ โอเคเดี๋ยวค่อยๆเอาปลาขึ้นก่อน สายเล็กมากครับสายหน้าผมแค่สี่ปอนด์เองครับ โอ้โห อันนี้ไซส์แหมพอใช้ได้อยู่ครับ ครับกระสูบน้อยดำเนินสะดวกนะครับ นี่ครับ กับเหยื่อ Major Craft Paraworm นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับกัดดีครับเหยื่อนี้ครับ นี่ครับ ไซส์ดีเลยครับ กระสูบคลองดำเนินนะครับ กับเหยื่อ Major Craft Paraworm นะครับ นี่เลย ไซส์ พอใช้ได้เลยครับ นี่อยู่ฝั่งนี้ครับเหยื่อ งานอาจินะครับตัวเท่าประมาณตัวประมาณกุ้งอ่ะกุ้งฝอยตัวเล็กๆอ่ะ ใส่กับหัวจิก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ นะครับ เรียบร้อยครับยกไปตกยกไปตกโดนแน่นอน โอเคตัวนี้เดี๋ยวผมปลดปลาก่อน ใช้ได้เลยโอ้ย เดี๋ยวปลดก่อนครับ ติดริมขอบปากแบบนี้ด้วยหลุดยากครับ นี่เลย โอเคครับโอ้โหเบ็ดง้างนิดนึง โอเคไปตัวนี้เดี๋ยวปล่อยครับ เดี๋ยวผมจะโยนไว้ตรงนู้นนะเดี๋ยวฝูงแตกไป อ่า จับจังหวะได้ละ ถ้าตรงนี้ก็คือกินยกปล่อยตกครับ เหยื่อฉีกไปหน่อยนึงเดี๋ยวเกี่ยวใหม่ก่อน โอเคครับป้าเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ได้ปะครับ โอ้โหนินใหญ่เลยเหรอ นินใหญ่กับอะไรอ่ะปลาหมอสีเหรอ โหนินใหญ่เลยนะเนี่ย ตัวห้าหกขีดเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่เลยกับปลาหมอสี ไอ้อะไรนะปลาหมอคางดำเออ แล้วนี่ก็ทอดตามไอ้พวก ใบเนี่ยเหรอ
ตามสาหร่าย
ทอดตามสาหร่ายเลยนะ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ
สามสี่ตัว
โอ้สุดยอดแล้วไปเราลุยต่อครับไป เสือพ่นน้ำตัวเล็ก เดี๋ยวผมลองตีใส่นะเห็นตัวอยู่ โดนเลย นี่ <laughs> สายมันไปพลาดนั่นก่อน อ้าวแล้วไงกู เออ อ้าวปลาอยู่นั่น นี่ ปลาติดอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีออกก่อนนะ เดี๋ยวปิดกล้องก่อนครับเดี๋ยวหาวิธีออกก่อน มีเสือพ่นน้ำอยู่ตรงเสานั่นครับ ลองตีดูครับไม่รู้กัดเปล่า นี่ครับกัดครับ <laughs> เรียบร้อยโหนี่มัน เหยื่อเด็ดเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ เหยื่ออจิเมเจอร์คาร์ฟนะครับ นี่ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เป็นเหยื่ออจิตัวเล็กๆจากค่ายเมเจอร์คาร์ฟนะครับ อืม ใช้ได้เลยครับ ปลาเสือแบบกัดแบบไม่ระแวงเลยนะ อืม ดิ้นอยู่นั่นนะกูก็ไม่ได้ปลดสักที นี่ครับ ปลาเสือเล็กนะครับกัดเหยื่อจินะครับ นี่ปลดก่อน อ่านี่ครับเหยื่อจิพาราเวิร์มนะครับของเมเจอร์คาร์ฟนะครับ ปลาเสือเล็กอ่ะปล่อยไป เสือพ่นน้ำอยู่ในตัวครับ นี่ครับโดนเลยเห็นไหมครับ ตีเข้าไปปุ๊บฉวยเลย พวกปลาเสือพ่นน้ำครับมันจะห่วงถิ่นมันนะครับ อีกอย่างพวกนี้เวลาแมลงหรืออะไรพวกนี้หล่นลงไปมันพร้อมจะฉวยตลอดเวลาครับแล้วเหยื่อมันเล็กคล้ายๆแมลงครับ ฉวยเข้าแบบเต็มๆเลยครับ ใช้ดีนะครับเหยื่อ Major Craft paraworm นะครับ นี่ ปลาเสือพ่นน้ำ ไม่ต้องใหญ่มากครับไซส์แค่นี้ก็ได้ตกสนุกแล้วครับ แม็กคันสี่ปอนด์นะครับ หนึ่งขีดสี่นะครับตกสนุกแล้วครับ สำหรับปลาไซส์นี้ครับ เรียบร้อยครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยครับไป ลงไปแล้ว โอ้เสือพ่นน้ำครับเสือพ่นน้ำ เห็นตัวเลย นี่โดนเลย ไม่ต้องอะไรเยอะ ขอแค่เห็นตัวครับ นี่ ขอแค่เห็นตัวลอยครับผมตีใส่หมดครับ เหยื่อเด็ดจริงๆนะครับพาราเวิร์มครับ Major Craft Paraworm ครับ ผมเดินมาตรงนู้นเมื่อกี้ไงเห็นตัวลอยอยู่ตรงนี้ครับ ตีใส่ปุ๊บโดนเลยครับนะครับปลาเสือพ่นน้ำครับโหนี่มัน ของชอบของพวกปลาเสือของพวกปลากระสูบเลยครับเหยื่อนี้ สุดยอดเลยครับ กัดดีเลยครับเหยื่อนี้ ครับพาราเวิร์มครับ เหยื่อจิเด็ดๆจากค่ายเมเจอร์คาร์ฟนะครับ นี่ปลาเสือปล่อยครับไป ถ้าปกตินี่มาเคาะเหยื่อปักมันไม่ค่อยกินนะเพราะว่าเหยื่อปักมันตัวใหญ่ครับบางทีมันก็ระแวงนะพวกปลาเสือพ่นน้ำครับ ไม่ได้กินเสมอไปครับแต่นี่ครับเวลาตีใส่ครับโหวิ่งใส่ทุกดอกเลยครับ สุดยอดเลยครับเหยื่อมันผิวจริงครับ ไปเดี๋ยวตีต่อครับ <laughs> ได้อีกตัวผมลืมเปิดกล้อง โห เห็นมันลอยมาเป็นคู่เลยตีใส่ครับกัดเลยครับปลาเสือพ่นน้ำครับ ลืมเปิดกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อนครับ เหยื่อพาราเวิร์มนะครับ เด็ดจริงๆครับเหยื่อนี้ ทั้งกระสูบทั้งเสือพ่นน้ำครับ โอเคตัวนี้ปล่อยครับไป โดนครับ โดนครับ นี่ครับ กระแหแดงครับ อืม นี่ครับ กัดเหยื่อพาราเวิร์มนะครับ ใช้ดีใช้ได้ผลจริงครับเหยื่อนี้ สุดยอดเลยครับ ผมนี่ชอบเลย เหยื่องานอาจิเนี่ยมาตก ยู แอล ก็สนุกเหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวปล่อยข้างนอกครับเดี๋ยวฝูงแบกไป เสือพ่นน้ำครับ เจอตัวแล้วผมเปิดกล้องรอเลย โอ้ยไม่ติด เห็นมันงับแล้วแต่มันไม่ติด อ่ะยังอยู่ที่เดิมนะ อีกรอบครับตีใส่อีกรอบ อืม ไม่ติดได้ไงวะ สวยๆเลย นู่นอยู่นู่น นี่โดนเลย โอ้ตีใส่ตั้งหลายรอบกว่าจะติด เสือพ่นน้ำครับ นี่ เหยื่อนี้มันโอ้ เหยื่อนี้มันของชอบปลาเสือพ่นน้ำเลยครับ วัดไปสามทีไม่เข็ดนะยังไม่หนีด้วย เข้าไปเต็มปากเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยๆปลดก่อนครับ พาราเวิร์มนะครับจากค่ายเมเจอร์คาร์ฟ สุดจัด โอ๊ยโอ๊ย จะปลดไหมเนี่ย นี่ครับ สุดยอดไปเลยครับเหยื่อนี้ โอเคปล่อยครับ เอาไปตรงนู้นไป โอ้ย ฟ้ากัดแล้ว ผมมาลืมเปิดกล้องนู่น ลืมเปิดกล้อง มั่นใจว่าติดแน่นไงครับ โอ้โห แค่แหแดง ลืมเปิดกล้อง เต็มปากครับ พาราเวิร์มกับปลากระแหแดงนะ ปลดก่อนครับ นี่เข้าเต็มๆเลย เหยื่อนี้นี่หมานจริง ติดเหนียวอีก อืมเรียบร้อย นี่ครับกระแหแดงครับ จะปล่อยฝั่งนี้นะครับ โดนเลย นี่เสือพ่นน้ำ กัดแล้วมีนิ่งนะ เต็มปาก นี่ครับ ผมตีเข้าไปตรงใต้ถุนบ้านนะครับ ปุ๊บเหยื่อลงปุ๊บมันวิ่งเข้ามาดูดเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ เสือพ่นน้ำไซส์เล็กครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โอ้ยจะลงน้ำไหม โอ้โหเหยื่อเข้าไปแบบเต็มเต็มปากเลยครับ สุดจริงๆเหยื่อนี้ใช้ดีมากครับ เหยื่อเมเจอร์คาร์ฟนะครับ พาราเวิร์ม เสือพ่นน้ำไอเสือน้อยไปปล่อยครับ ไม่ติดเฉยนี่นี่นี่อยู่นี่อีกตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ได้เพิ่มอีกตัวครับลืมเปิดกล้อง ตีเล่นๆยัดตรงใต้ถุนบ้าน กัดเฉย เดี๋ยวปลดก่อนครับ เหยื่ออยู่ในปากเลยครับ แก๊กเรียบร้อยนะครับ พาราเวิร์มเมเจอร์ครับนะครับโอเคปล่อยครับไป ครับก็เดี๋ยวลาปิดคลิปกันก่อนนะครับก็ปิดคลิปกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผม เอาเหยื่อนะครับ Major Craft Paraworm นะครับมาลอง test หมายกระสูบคลองดำเนินดูนะครับก็ถือว่ากัดดีนะ สำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับราคาก็ซองไม่ถึงสองร้อยบาทแต่ว่ากัดดีมาก นะครับ action ดีด้วยนะครับเนื้อยางเหนียวนะครับเหมาะกับกระสูบแล้วก็ปลาเสือพ่นน้ำคลองดำเนินมากครับ กัดดีสุดๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับกันก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับอากาศร้อนมากไม่ไหว ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไป